หน่วยที่ สี่ การออกแบบเว็บไซต์ด้วย Google Sites รายวิชาการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในอาชีพ สาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้ก็จะประกอบด้วยองค์ประกอบในการออกแบบเว็บไซต์ ขั้นตอนการออกแบบเว็บไซต์ การออกแบบเว็บไซต์ด้วย Google Sites องค์ประกอบในการออกแบบเว็บไซต์ประกอบด้วย หนึ่ง ความเรียบง่าย Simplicity สอง ความสม่ำเสมอ Consistency สาม ความเป็นเอกลักษณ์ Identity สี่ เนื้อหา Useful Content ห้า ระบบ Navigation หรือระบบนำทาง หก คุณภาพของเว็บไซต์ Visual Appeal เจ็ด ความสะดวกในการเข้าใช้งาน Compatibility แปด ความคงที่ของการออกแบบ Design Stability เก้า ความคงที่ของการทำงาน Function Stability ขั้นตอนการออกแบบเว็บไซต์ หนึ่ง กำหนดแนวคิด คอนเซปต์ และเนื้อหาคอนเทนต์ให้ชัดเจน สอง กำหนดโครงสร้าง Sitemap สาม เตรียมจดชื่อโดเมนเนมให้เว็บไซต์ สี่ วางการออกแบบให้ตรงกับที่ต้องการ ห้า เลือกวิธีการสร้างเว็บไซต์ที่สะดวก หก ออกแบบให้ใช้ได้ทุกอุปกรณ์ การออกแบบเว็บไซต์ด้วย Google Sites Google Sites ก็คือโปรแกรมของ Google ที่ให้บริการสร้างเว็บไซต์ฟรี สามารถสร้างเว็บไซต์ได้ง่าย ปรับแต่งรูปลักษณ์ได้อย่างอิสระ และสามารถรวบรวมความหลากหลายของข้อมูลไว้ในที่เดียวกัน เช่น วิดีโอ ปฏิทิน เอกสารอื่นๆ สามารถนำภาพมาแทรกในหน้าเว็บเพจได้ เป็นการเพิ่มลูกเล่นใช้งานได้ง่าย ทำให้ช่วยอำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างมาก จุดเด่นของ Google Sites ให้บริการครั้งแรกเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้บริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย พื้นที่จัดเก็บ สิบ กิกะไบต์ ขนาดไฟล์ที่ใช้ในการจัดเก็บสูงสุด สิบ เมกะไบต์ ห้า มีเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกมากมาย และสามารถทำในรูปแบบที่ต้องการได้ จุดด้อยของ Google Sites คือใช้งานร่วมกับ ซี เอส เอส ที่ออกแบบเองไม่ได้ สอง เว็บไซต์อยู่ภายใต้ Google ทำให้โดเมนเนมยาว สาม ยังมีปัญหาเรื่องการใช้งานร่วมกับสคริปต์อื่นๆ สี่ ทำได้เฉพาะเมื่อมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเท่านั้น จบหน่วยที่สี่ การออกแบบเว็บไซต์ด้วย Google Sites รายวิชาการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในอาชีพ ลืมดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วย และฝึกปฏิบัติในใบงานด้วยนะครับ